กันที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพระทองคำแล้วก็ติดตามความก้าวหน้าของการก่อสร้างโรงกรองน้ำนะครับเพื่อบริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นายวิเชียรจันทรโนไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานก่อสร้างโรงกรองน้ำของโรงพยาบาลพระทองคำเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่อำเภอพระทองคำนครราชสีมานะครับโรงพยาบาลพระทองคำกำลังประสบปัญหาภัยแล้งก็กระทบต่อการขาดแคลนน้ำในการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์จนทางโรงพยาบาลต้องขอสนับสนุนน้ำสะอาดจากองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ครับนำไปใช้ก่อนเพื่อเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะน้ำบาดาลที่ขุดขึ้นมาทำน้ำประปาตอนนี้เป็นน้ำกร่อยนะครับไม่สามารถใช้ล้างเครื่องมือทางการแพทย์ได้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเองท่านรับอนุมัติงบประมาณเร่งด่วนนะครับเพื่อก่อสร้างโรงกรองน้ำแล้วก็ซื้อเครื่องกรองน้ำสะอาดสามารถใช้ในการล้างเครื่องมือทางการแพทย์โรงพยาบาลพระทองคำได้ซื้อน้ำจากบ่อของเอกชนเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ สามหมื่น บาทใช้รถบรรทุกน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลพระทองคำแล้วก็อบต.สระพระมาเติมในบ่อพักวันละกว่า สิบสอง เที่ยวครับเพื่อสูบขึ้นไปทำน้ำประปานะครับท่านผู้ว่าเองท่านบอกด้วยนะครับว่าติดตามความคืบหน้าของการก่อสร้างอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์จะแล้วเสร็จจากนั้นจะมีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำสะอาดก็จะสามารถใช้ล้างเครื่องมือทางการแพทย์ได้ตามปกตินะครับส่วนภาพรวมของน้ำกินน้ำใช้ในพื้นที่พระทองคำตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยต้องนำเอารถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายห้าหมู่บ้านพร้อมให้ท้องถิ่นเสนอแผนการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านคาดว่าปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับปัญหาดังกล่าวจะต้องคลี่คลายไปได้ในที่สุดครับ
ค่ะ